โอเคครับก็วันนี้ ถือว่าเป็นเกมที่ที่สำคัญอีกนัดหนึ่งนะครับในฐานะที่เป็น เจ้าภาพกันในวันนี้นะครับต้อนรับการเยือนมาของ ตรัง เอฟซี นะครับดูการเล่นของน้องๆนะครับทุกคนซึ่งทุกคนนั้นมีความมุ่งมั่นนะครับเล่นเป็นทีม นะครับการเปลี่ยนตัวนะครับเราก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่า ดูแล้วก็คือว่าเทคนิคของนักฟุตบอลเรานะครับ ที่เปลี่ยนตัวก็ไม่ห่างสักเท่าไหร่นะครับจากการที่เราได้มีการเสริมนักเตะในเลขสองนะครับเพราะฉะนั้นผมเองก็ต้องขอบคุณน้องๆนะครับที่ทุ่มเท นะครับแล้วก็มุ่งมั่นนะครับเลยเก็บชัยชนะในวันนี้นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับสตาฟโค้ชนะครับที่ได้วางเกมนะครับทำให้เรานั้น เล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แฟนบอลวันนี้ผมเองก็ต้องขอขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะครับที่มาร่วมกันเชียร์แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของปัตตานี เอฟซี นะครับ ซึ่ง ทุกนัดที่เราเป็นเจ้าบ้านนะครับเราก็จะเห็นรอยยิ้มแล้วก็ของแฟนบอลนะครับที่เราเปิดโอกาสให้สัมผัสมือ นักฟุตบอลของเรานะครับเพราะว่าแฟนบอลของเรานั้นนะครับนับวันก็จะมีการตื่นตัว แล้วก็ร่วมกันมาเชียร์และให้กำลังใจกับทีมปัตตานี เอฟซี นะครับ การที่น้องๆแฟนบอลทุกคนเนี่ยสัมผัส มือนักกีฬาถือว่า เป็นส่วนหนึ่งของของสโมสรปัตตานี เอฟซี นะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายนะครับที่จะ ที่เราได้วางไว้นะครับก็คือเป้าหมาย ถ้าเราทำได้ก็คือเราต้องการไปทีสองนะครับเราอยู่ทีสาม สิบสี่ปี นะครับความคาดหมายแล้วก็ยังไม่ลดถอยนะครับก็มีแต่จะเพิ่มกำลังใจมากยิ่งขึ้นยิ่งได้มีแรงเชียร์แล้วก็การสนับสนุนนะครับของสปอนเซอร์นะครับหลักๆโดยเฉพาะเคอรี่ก็ให้การสนับสนุนแล้วก็แฟนบอลนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งในการเข้ามาเชียร์โดยการซื้อตั๋วนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นการช่วยเหลือสโมสรนะครับเพราะฉะนั้น แรงบันดาลใจนะครับกำลังใจที่ ทีมผู้บริหารสโมสรนะนะครับ มันก็มีขึ้นนะครับทำให้เรานั้นความหวังและก็เป้าหมายที่เราได้วางไว้น่าจะ ไม่ไกลนะครับ